สวัสดีครับ ก็นำเข้าสู่ช่องผู้พันเกษตรชาวบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผู้พันก็มีเทคนิคดีๆที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมนะครับ ก็เกี่ยวกับเจ้าตัวบานท่อครับ ก็วันนี้ผู้พันก็จะมาทำเจ้าตัวบานท่อไว้ใช้งาน ก็เนี่ยครับอุปกรณ์ที่จะใช้ทำตัวบานท่อไว้ใช้งานนะครับ ก็เป็นสามทางนะครับ ก็ที่ผู้พันทำวันนี้ก็จะเป็นตัวบานท่อขนาดสี่หุนครับ ก็ทำไว้เผื่อใช้งานเวลาเราทำงานในการต่อท่อ PVC นะครับ ถ้า ท่านผู้ชมจะเอาตัวบานท่อที่มากกว่าสี่หุนหรือ หนึ่งทับสอง หรือจะเป็นหกหุนนะครับ ก็ใช้เทคนิคเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็เราจะทำไว้ใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยว ผู้พัน จะทำให้ชมครับ ก็เนี่ยครับอุปกรณ์เราก็จะใช้ท่อขนาดสี่หุนเนี่ยนะครับ หนึ่งทับสอง นี้ แล้วก็ท่อ PVC ขนาดสามทางเพื่อใช้เป็นตัวจับในการที่จะบานท่อ แล้วก็ สำหรับเจ้า ท่อขนาดสี่หุนนี้นะครับ เราก็ใช้ความยาวแค่ประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับ เราไม่ใช้ยาวทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะมาสวมกับตัวสามทางนะครับ เวลาเราจะบานท่อเราจะใช้ความร้อนในการบานนะครับ ก็ ในส่วนนี้ก็จะต้องหาไม้มาใส่เพื่อที่ เวลาเรา บานท่อนะครับ เจ้าตัว ท่อตัวนี้ เวลาเราสวมไปจะได้ไม่หดนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดท่อนี้กันก่อนเลยครับ นี่นะครับสำหรับท่อเราก็ใช้ความยาวไม่มากครับ นะครับ ก็ใช้ประมาณขนาดนี้ นี่นะครับ ใช้ความยาวแค่ประมาณขนาดนี้ เพื่อที่จะมา สวม กับ สามทางตัวนี้นะครับนี่แบบนี้ นะครับเนี่ยครับ ที่บอกไปนะครับ ถ้าเขาโดนความร้อนเขาก็จะหดตัว เราก็ต้องใช้ ไม้เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะสวมเข้าลงไปเพื่อที่จะไม่ให้มันหดตัว ไม้สำหรับที่จะเราจะตัดความยาวประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะครับ ก็ใช้ไม้ธรรมดานี่แหละครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเหลาเขาครับ เพื่อที่จะใส่ลงไปในท่อ PVC นะครับ เพื่อลดให้เขาลดการหดตัวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมหรือเพื่อนหาไม่ได้นะครับ ก็ไป เอาไม้กวาดของแม่บ้านมาก็ได้ครับ ขโมยสักหน่อยหนึ่งเพื่อตัดที่จะนำมาสวมใส่ นะครับ เดี๋ยวเรา ตัดเลยครับ เราก็จะได้ไม้อย่างนี้นะครับ เวลาเรานำไปใส่ก็ยังใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้อง เหลาเขานะครับให้มีขนาดเท่ากับเจ้าท่อนี้นะครับ เราได้ไม้มาอย่างนี้นะครับ เราก็จะ ปอกเขานะครับก็เหลาเขาให้ มีขนาดเท่ากับ ท่อ PVC ที่เราจะ ใส่ไม้ลงไป นะครับ ก็เนี่ยครับเราจะใส่ท่อ PVC ตรงนี้นะครับ เราก็ ทำสัญลักษณ์ไปอย่างนี้เพื่อบากเขาลงไปนะครับ นะครับ ใช้ มีดเนี่ยครับ ที่จะเหลาบากลงไปนะครับนี่ เมื่อเรา บากเหลาเขาอย่างนี้แล้วนะครับ ก็นำตัวนี้มาใส่ครับนี่ใส่ได้อย่างนี้นะครับ เมื่อเราใส่ใส่ได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวหัวนี่เราก็จะเหลาให้มนนะครับเพื่อที่จะ เขาจะได้ไม่หดตัวนะครับเวลาโดนความร้อน เราขัดได้แบบนี้นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เพื่อกันนะครับไม่ให้มัน หดตัวเวลาโดนความร้อนเนี่ยครับอันนี้ ที่เราสวมมานะครับกระแทก ใส่มาถึงนี้นะครับเดี๋ยวเราต่อใส่แบบนี้ครับ นะครับหัวตรงนี้ก็เวลาสวมลงไป ไอตัวที่บานนะครับมันก็จะสวมง่ายขึ้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่หด นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมจะใส่กาวเพื่อ แน่นขึ้นก็ได้นะครับเนี่ยแต่นี้ก็แน่นอยู่แล้วครับเพื่อที่จะ ลองใช้งานได้เลยครับ เราทำเสร็จแล้วก็เราก็จะเริ่มทดลองกันครับสำหรับเจ้าตัวบานท่อที่เราจะใช้งานตาม ท้องทุ่งท้องนาหรือตามไร่ตามสวนหรือตามสภาพหน้างานต่างๆที่เวลาเรา ข้อต่อ เราไม่มีนะครับ ที่ใช้สำหรับในการบานท่อ นะครับนี่ เราก็ใช้ตัวนี้ครับ แต่เวลาเราจะ ต่อลองใช้ความร้อนนะครับในการเป่าเจ้าตัวที่เราจะต่อนะครับ จะใช้เทียนหรือใช้ตัวเป่าแบบนี้ก็ได้นะครับต้องใช้ความร้อนในการที่จะทำให้เขาขยายตัว นะครับ นะครับเราก็จะใส่เขาไปประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ เนี่ยครับใส่ง่ายเลยครับ ใส่เขาไปประมาณหนึ่งนิ้วแบบนี้นะครับรอให้เขาเย็นตัวเซตตัวลงนะครับเขาก็จะ เซตตัวเป็นปกตินะครับค่อย นำ ตัวที่เรา จะบานออกนะครับให้เขาเย็น ก่อนนะครับ เมื่อเขา เย็นตัวแล้วเขาเซตตัวแล้วนะครับ เราก็เอา ตัวบานเราออกนะครับอันนี้ โดนความร้อนแล้วเขาก็ไม่หุบนะครับเพราะว่าเขามีเจ้าตัวนี้รองรับอยู่ นะครับนี่ก็ได้แบบนี้ครับ เขาเย็นแล้วนะครับอันนี้ก็ใช้งานได้เลยครับตต่อกาวก็สามารถใช้ได้นี่อันนี้ท่อแบบเศษเหลือนะครับก็เรามาลอง สวมดูครับนี่ก็เข้าได้เลยครับนี่เข้ากันได้ปกติเลยครับ ก็ใส่กาวก็สามารถต่อน้ำใช้งานได้เลยนะครับ ก็เนี่ยครับสำหรับเจ้านี้นี้เพื่อสำหรับไว้ใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับผู้พันก็ได้ นำเทคนิคดีๆนะครับมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับในการประดิษฐ์เจ้านี้ครับที่สวมต่อข้อต่อนะครับที่เราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ เพิ่มนะครับเวลาเราอยู่สภาพหน้างานมันไม่พอใช้หรือว่าอยู่ในพื้นที่ท้องเกษตรการเกษตรที่มันต่อท่อยาวๆนะครับก็จะลดต้นทุนในการต่อข้องอในการต่อ ข้อต่อในการที่จะวางท่อในการ ต่อท่อน้ำนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยครับ แต่สำหรับพี่ๆหรือท่านผู้ชมบางท่านอาจจะชำนาญแล้วนะครับ ก็ใช้ความร้อนเป่าแล้วก็สวมต่อไปได้เลย มันก็ทำได้ แต่แบบนี้ก็สะดวกไปอีกอย่างหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งที่ ให้เอาไว้ใช้งานนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผู้พันเกษตรชาวบ้านนะครับ ก็นำเทคนิคดีๆ มาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้ ยังไงก็พี่ๆท่านใหม่ที่รับชมยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากช่วยกดติดตามสำหรับ พี่ๆที่กดติดตามไว้อยู่แล้ว ก็ขอบพระคุณมากครับที่ มารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผู้พันต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะได้มาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ